คานอันนึงนะใช้ยกก้อนหินมวล 60 กิโลกรัม ก้อนหินเนี่ยอยู่ห่างจากจุดหมุนของคาน 1.2 เมตร หากคนงานนะต้องออกแรง 600 นิวตัน กดคานที่ระยะห่างจุดหมุน 2.4 เมตร จึงจะยกก้อนหินได้ จงคำนวณหาการได้เปรียบเชิงกลของคานอุดมคติ และการได้เปรียบเชิงกลของคานในทางปฏิบัติตามลำดับกำหนดให้ G เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ให้ G 10 มันก็ง่ายนิดนึงเนาะนะครับมันมีคานใช่ไหมครับที่เขาต้องการยกก้อนหินมวล 60 กิโลกรัมก็อย่างนี้ นี่เป็นคานของเรา แล้วมีก้อนหินอย่างนี้ตึ้งๆ ก้อนหินเนี่ยมันจะมีน้ำหนักใช่ไหมครับมันคือ 600 นิวตันคือ 60 คูณกับ 10 mg นะตรงนี้คือ mg นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นคานอยู่ไหมมันก็ต้องมีจุดหมุน อ้าวแล้วถ้าเกิดเราจะยกก้อนหินเนี่ยเราต้องไงเราต้องกดตรงนี้ลงมา F นะครับเขาบอกว่า ถ้าก้อนหินเนี่ยอยู่ห่างจากจุดหมุนของคาน 1.2 เมตร นี่ตรงนี้คือ 1.2 เมตร ถูกไหมเนาะแล้ว กดคานที่ระยะห่างจากจุดหมุน 2.4 แหมพี่วาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองลบตรงนี้นิดนึง ปึ้ง นี่ตึ้งยาวมา นี่ แล้วตรงเนี้ย คือ 2.4 เมตร โอเคไหม เอ๊ะ เขาให้คำนวณอะไรหาการได้เปรียบเชิงกลของคานอุดมคติ นะครับอุดมคติเนี่ยคือเรารู้แล้วเราคำนวณเอง เนาะเราคำนวณ F ออกมานะครับแต่ว่า F จริงๆที่ใช้เขาบอกออกแรง 600 นิวตันอันนี้คือ คำนวณอีกขั้นหนึ่งว่าการได้เปรียบเชิงกลของคานในทางปฏิบัติในทางปฏิบัติเนี่ยมันต้องออกแรงเท่ากับ 600 นิวตันแต่ในทางทฤษฎีหรือในทางอุดมคติเนี่ยออกแรงเท่าไหร่ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องคำนวณกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราคำนวณยังไงมันก็คือ 600 คูณกัน 1.2 ถูกไหมนะครับเพราะจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะจึ้งใช่ไหมอันนี้ห่างออกไป 1.2 เมตรจะเท่ากับ F คูณกับ 2.4 นะครับได้ 1 ได้ 2 F ของเราก็เลยเท่ากับ 300 นิวตัน ถ้า F ของเราเท่ากับ 300 นิวตัน MA ในอุดมคติเนาะมันคือ F out หารด้วย F in ก็เลยเท่ากับ 600 นิวตันใช่ไหม F out คือตรงนี้ 600 นิวตันเรายกก้อนหิน 600 นิวตันได้นี่คือ F out หารด้วย F in ของเราคือ 300 ก็เลยตอบออกมาคือ MA คือ 2 แต่ MA ในทางปฏิบัติ นะครับเมื่อกี้เราคำนวณออกมาแล้วว่า F ในอุดมคติเนี่ยมันคือ 300 ใช่ไหมแต่ F ใน ทางปฏิบัติจริงๆมันคือ600นะครับเราก็ได้ MA เท่ากับ F out คือ600อยู่แล้วเกินนี้ หารด้วย F in เขาบอกมาว่าจริงๆแล้วมันใช้600มันก็เลยเท่ากับ1ทางทฤษฎีกับทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ตรงกันเพราะว่าในทางทฤษฎีเนี่ยเขาไม่ได้คำนวณในเรื่องแรงเสียดทานในเรื่องอะไรที่มันต้องสูญเสียแรงไปกับอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการที่มันเอาไปทำงานในข้อนี้ก็คือมันไม่ได้คำนวณอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการยกก้อนหินเราถือว่าแรงที่เราใส่ไปอ่ะมันไปยกก้อนหินอย่างเดียวเลย นะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกันเนาะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ2และ1นะครับ2และ1ตอบข้อ1โอเคไหมไม่ยากเนอะสำหรับคานบิดคานงัดไปดูข้อต่อไปกันครับ